แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เมื่อวานเข้าหกสองกับหกหกครับผม ตามต่อวันนี้เด่นแปดรองเจ็ดตัวเน้นแปดหกกับเจ็ดเจ็ดครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ต่อมาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เมื่อวานแอดให้เด่นสามรองหกครับผม สามตัวสองสามเก้ากับสี่หกสี่นะครับสองตัวสามสองสามสามสามหกสามเก้าหกสี่ครับผมตัวกันสองสี่สองเก้าสี่สี่แล้วก็เก้าเก้านะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมสอง สอง ห้ากับสี่ สามก็จะได้วิ่งรูดสามนะครับผม ได้วิ่งรูดสามล่างครับรอบปกตินะครับผมสี่แปดแปดกับหกสองครับผมก็จะได้วิ่งรูดหกนะครับผม วิ่งรูดหกล่างครับผม รอบ วี ไอ พี นะครับผมศูนย์แปดห้ากับหกหกก็ได้วิ่งรูดหกล่างนะครับผมสำหรับรอบปกติกับรอบ วี ไอ พี นะครับผมก็จะมาเข้าที่ใบแยกน้อยนะครับผม รอบปกติหกสองนะครับผมแล้วก็รอบ วี ไอ พี หกหกนะครับผม สรุปครับผมวันนี้สายวิ่งรูดนี้ก็จะเข้าทุกรอบเลยนะครับผมสายวิ่งรูดนี้ก็จะเข้าทุกรอบเลยสำหรับสายเจาะก็จะ ปังใบแยกน้อยนะครับผม สองตัวล่างรอบปกติครับผมหกสองนะครับแล้วก็สองตัวล่างรอบ วี ไอ พี ครับผมหกหกนะครับ อาจารย์เยก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นแปดครับผม เด่นแปดรองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นแปดรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมแปดแปดหกครับ ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมแปดเจ็ดเจ็ดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาเด่นสามตัวนะครับผมแปดแปดหกครับแล้วก็รองสามตัวนะครับผมแปดเจ็ดเจ็ดครับผม มาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวเด่นเอ่อสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นแปดครับผมรองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวแปดแปดหกกับรองสามตัวแปดเจ็ดเจ็ดครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้แปดสองครับผม แปดหกนะครับ แปดเจ็ดครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นแปดแปดครับผม ส่วนสองตัวรองนะครับผมสองตัวรองวันนี้ก็จะได้เจ็ดสองครับผม เจ็ดสองนี่ก็จะแปลงมาจากเจ็ดเจ็ดนะครับผมเจ็ดสองตัวครับ วันนี้ตัวกันไม่มีนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นแปดรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวแปดแปดหกรองสามตัวแปดเจ็ดเจ็ดครับผม เด่นแปดรองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวแปดแปดหกรองสามตัวแปดเจ็ดเจ็ดครับผม เด่นสองตัวนะครับแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดรองสองตัวเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดตัวกันไม่มีครับผม เด่นสองตัวนะครับแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดรองสองตัวเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดหกครับผม แปดหกกับเจ็ดเจ็ดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดหกกับเจ็ดเจ็ดครับผม ใบนี้ก็จะเป็นนอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะใช้ได้สามนอยเลยครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นใบแยกนอยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกนอยนะครับผม เราก็จะมาเริ่มกันจากแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางน้อยพิเศษในวันนี้นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นเจ็ดครับผม วิ่งรูดเจ็ดนะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ได้แปดแปดเจ็ดเจ็ดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมแปดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับผมสี่ตัวแปดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับก็จะตัดสามตัวได้แปดแปดเจ็ดครับผม แปดแปดเจ็ดกับแปดเจ็ดเจ็ดนะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้เจ็ดสองครับผม เจ็ดเจ็ดครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นเจ็ดแปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผมแปดสองนะครับแปดสองแล้วก็แปดแปดครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษครับผมแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม สี่ตัวแปดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับสามตัวแปดแปดเจ็ดกับแปดเจ็ดเจ็ดครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับผมสี่ตัวแปดแปดเจ็ดเจ็ดสามตัวแปดแปดเจ็ดกับแปดเจ็ดเจ็ดครับผม สองตัวเด่นนะครับเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดตัวกันเป็นแปดสองกับแปดแปดครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดตัวกันเป็นแปดสองกับแปดแปดครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผม ตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมนะแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดครับผม เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดนะครับตัวเน้นในรอบนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดนะครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมสำหรับใบถัดไปครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้สองนอยครับผมเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นแปดครับผม วิ่งรูดแปดนะครับสี่ตัวครับผม ห้าแปดแปดหกครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมห้าแปดแปดหกนะครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดแปดครับผมสี่ตัวห้าแปดแปดหกนะครับก็จะตัดสามตัวได้ห้าแปดแปดครับผม ห้าแปดแปดกับแปดแปดหกนะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ครับผมแปดสองครับผม แปดห้าครับ แปดหกครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยแปดแปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผมห้าหกครับผมตัวเดียวเลยครับ รอบนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมหนึ่งอ่าหนึ่งธันวาคมครับผมหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดแปดครับผม สี่ตัวห้าแปดแปดหกสามตัวห้าแปดแปดกับแปดแปดหกครับผม วิ่งรูดแปดนะครับสี่ตัวห้าแปดแปดหกสามตัวห้าแปดแปดกับแปดแปดหกครับผม สองตัวเด่นนะครับแปดสองแปดห้าแปดหกแปดแปดตัวกันห้าหกครับผม สองตัวเด่นนะครับแปดสองแปดห้าแปดหกแปดแปดตัวกันห้าหกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมตัวเน้นในรอบนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดหกครับผม แปดหกกับแปดแปดนะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดหกกับแปดแปดครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ